ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักนาวนะครับ ปลูกเอาไว้นะครับ บริโภคในครัวเรือนเฮานี่ล่ะพี่น้อง เป็นมะนาวพันธุ์ลูกผสมครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแป้นพิจิตรครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะของพันธุ์นี้ก็คือนะครับ เปลือกบางน้ำเยอะนะครับพี่น้อง นี่ได้มาจากนะครับ เพื่อนที่อยู่ศรีบุญเรือง ไปยามเพิ่นหลายปีแล้วพี่น้อง นี่อายุต้นมะนาวต้นนี้เนี่ยประมาณ 5-6 ปีนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับ ไปยามเพิ่น เพิ่นเฮ็ดสวนเกษตร สวนผสมครับพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิพาไปยามเพิ่นนะครับ อยู่ศรีบุญเรือง หนองบัวลำภูนะครับ ดูแลก็ดูแลบ่ยากครับพี่น้องนะครับ ว่าแต่ให้น้ำเขาแน่ ผมก็ใส่ปุ๋ยคอก งดใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปุ๋ยคอกบ้านเฮานะครับ เอามาปลูกก็เป็นกิ่งตอนนะพี่น้อง เป็นกิ่งตอนครับเนี่ยนะครับ ลักษณะการเลื้อยลำต้นนะครับ แตกเป็นทรงพุ่มครับพี่น้องนะครับ ลำต้นแข็งแรงครับเนี่ย มีกิ่งนะครับ นะครับ ต้องทำค้างให้เพิ่นเนี่ยนะพี่น้องเด้อนะครับ ว่าลักษณะเพิ่นแตกเป็นทรงพุ่มออกข้างพี่น้อง ต้องเฮ็ดไม้ค้ำเฮ็ดพุ่มให้เพิ่นนะครับเนี่ยนะครับ เอาไว้ในครัวเรือนบ่ต้องไปซื้อพี่น้องนะครับ นะครับ เอาไว้ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ บางคนก็บ่มีพื้นที่ปลูกพี่น้องนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยคอกได้พี่น้องเด้อนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ นะครับ ปุ๋ยคอกก็ขี้หมูขี้งัวเนี่ยนะพี่น้องนะครับ ไปซื้อนำเพิ่นถุงหนึ่งอ่ะ แถวบ้านเพิ่นขายขี้หมูแห้งนี่นะครับ ถุงละ 20 บาทพี่น้องครับเนี่ย เอาไว้ใช้ใส่นะครับ บักนาวเฮานะครับ นะครับ มีอยู่มีกินบ่ขาดพี่น้อง บ่ต้องซื้อเพิ่นครับเนี่ย ได้ไปฝากพี่ฝากน้องครับพร้อมนะครับ บักนาวครับเนี่ยนะครับ นี่โคนต้นพี่น้องนะ ลักษณะโคนต้นก็นะครับ เฮาตัดหญ้าแล้วเฮาก็เอาปกโคนไว้เด้อครับเด้อ การใช้วัชพืชคลุมโคนเนี่ยคือหนึ่งนะครับ ข้อดีก็คือว่านะครับ ให้โคนต้นมีความชุ่มชื้นนะพี่น้อง ส่วนที่สองก็คือปกคลุมหญ้าพี่น้องนะครับ ปกคลุมหญ้าไว้นะครับ สิบ่ต้องให้หญ้ามันเหิงนะพี่น้องนะ หรือหญ้ามันรกนะครับ คลุมดินเอาไว้นะครับ พี่น้องนะครับ มะนาวนะครับ มีอยู่มีกินพี่น้อง บ่ขาดครับ บ่อดนะครับ เนี่ยครับ ปลูกไว้เพื่ออีกต้นหนึ่งพี่น้อง ถ้าเกิดต้นนี้อายุหลายตาย เฮาก็มีต้นสำรองไว้นะครับ เพราะว่าอายุเขานะครับ มันก็อาจจะมีโรคอย่างอื่นเข้ามาให้ต้นมันตายนะพี่น้องเนาะครับ ปลวกก็สำคัญนะพี่น้อง ปลวกครับเนี่ย เนี่ยต้นนี้ก็ปลูกนะครับ ปลูกเพิ่มมาไว้พี่น้องนะครับ นี่ต้นนี้น่าจะเป็นมะนาว มะนาวแป้นธรรมดาครับนี่นะครับ อันนั้นเป็นลูกผสมนะครับ เป็นแป้นพิจิตรนะครับ จะเป็นลูกใหญ่แน่ อันนี้เป็นสไตล์แบบเปลือกบาง มะนาวแป้นธรรมดานะครับ พี่น้องนี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้อง เฮาปลูกเอาไว้เผื่อไว้ เผื่อต้นหนึ่งตาย ต้นนี้ก็สิได้นะครับ ได้กินต่อไปนะครับ บ่เสียเวลานะพี่น้องเนาะ ครับ เนี่ย มาเบิ่งพี่น้อง โอ้ ดกคักพี่น้องเอ้ย บักนาวนี่ ดกคัก บ่ขาด ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนี่ย แทนที่จะได้ไปซื้อเพิ่นนะครับ เฮาก็ปลูกไว้กินเองพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ โอ้ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ครับ นะครับ อากาศดี ลมหนาวมาช่วงเช้าแล้วครับ เริ่มมีรู้สึกว่ามีลมหนาวเย็นๆ พี่น้องมื้อนี้นะครับ มาเยือนแล้ว เพิ่นว่าช่วงประมาณสักกลางเดือนเด้อพี่น้องเด้อ สิมีอากาศเย็นลงมานะครับ จะมีอากาศเย็นลงมาสำหรับภาคอีสานนะครับ ตอนบนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องเฮาที่อยู่ทางกรุงเทพฯ ทางอยุธยาก็ โอ้ เอาใจซอยเรื่องน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้น้ำหลายคัก เบิ่งจากข่าวเด้อ อีสานบ้านเฮาก็นะครับ วันที่ 10 นี่ออกพรรษาแล้วพี่น้องนะครับ ออกพรรษาแล้ววันที่ 10 เนี่ยครับเนี่ย นะครับพี่น้องนะครับ วันที่ 10 นี่ออกพรรษาแล้วนะครับ ออกพรรษาแล้วก็ทอดกฐินพี่น้อง เบิดจากทอดกฐิน ลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงก็ลงเกี่ยวข้าวครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ ลงเกี่ยวข้าวนะครับ นะครับ เนี่ย มื้อนี้ว่างพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้ามื้อนี้ครับนี่ ตัดหญ้า ตัดหญ้านะครับ ใบไม้เฮาก็บ่สุมเด้อพี่น้องนะครับ นี่ ใบไม้เฮาบ่สุมนะครับ ต้นนี้เป็นใบ ต้นลำไยพี่น้องนะครับ นี่ลำไยพันธุ์กะโหลกนะครับ นะครับ พันธุ์กะโหลกครับ เม็ดเล็กนวลใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ ใบไม้นี่บ่สุมแล้วครับ เอาปกโคนต้นไว้พี่น้องนี่ ให้เป็นปุ๋ยนะครับ เนี่ย ให้เป็นปุ๋ยได้พี่น้องเด้อนะครับ ให้เป็นปุ๋ยนะครับ อยู่โคนต้นให้ความชุ่มชื้น ตัดแต่งกิ่งนะครับ ลำไยนะครับ เอาไว้ปีหน้าพุ้นละพี่น้องเอ้ย ออกดอกออกผลนะครับ โอ้ ลำไยแซ่บคัก ลำไยธรรมชาติพี่น้อง มีความหวานนะครับ หวานแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าลำไยที่เพิ่นเฮ็ดแบบราดสารนี่นะครับ เวลากินนี่มันก็ที่รู้สึกว่ามันสิออกฮ้อนนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนในภาษาบ้านเฮานะครับ ว่ามันสิฮ้อนในนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็ต้นนะครับ เฟิร์นข้าหลวงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยนะครับ ผู้ใดเห็นอยู่หลายพื้นที่เนี่ย ก็เอิ้นเฟิร์นข้าหลวงพี่น้องนะครับ เฟิร์นข้าหลวงนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องการแดดนะครับ แบบร่ำไรพี่น้องนะครับ บ่ต้องการแดดหลายนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ เฟิร์นข้าหลวงพี่น้องนะครับ เฟิร์นข้าหลวง โอ้ กำลังสวยเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เฟิร์นข้าหลวงครับ นะครับเด้อ เฟิร์นข้าหลวงครับ นี่โชคเก้าชั้นพี่น้อง ตอนนี้เขาเอิ้นโชคเก้าชั้น โอ้ เปลี่ยนกระถางมาแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง นี่เฟิร์นข้าหลวง เนี่ยครับ โอ้ ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเปลี่ยนกระถางมาใส่กระถางใหม่ กระถางเก่าเนี่ยมันน้อยเด้พี่น้อง มาใส่กระถางใหม่ ปรากฏว่า โอ้ พี่น้องเอ้ย กระถางแตก เนี่ย มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง โอ้ ฮากแทงออกมาพี่น้องเอ้ย เนี่ย ต้องหากระถางใหม่มาใส่แล้ว เนี่ยครับ เนี่ย อาจจะเป็นถังปูนบ่พี่น้องนะครับ เนี่ย โชคเก้าชั้น โอ้ สวยพี่น้อง สวยสวย ใบสวยนะครับ โชคเก้าชั้น เขาก็ต้องการพื้นที่แดดร่ำไรเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแดดจัดนะครับ ต้องอยู่ในร่มนะครับเนี่ย ใบใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สมบูรณ์ขนาดเลยเนี่ยนะครับ โชคเก้าชั้นครับ นะครับ โชคเก้าชั้น เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงนี้ลงไปทามบ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมช่วงเนี่ยครับ น้ำท่วม น้ำท่วมก็เลยเข้ามาตัดหญ้านะครับ เลยมาตัดหญ้านะครับ พอดีฝนหยุดพอดีพี่น้องนะครับ ต้นนี้ก็เอิ้นต้น ดอกต้นไม้อินสวาเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเนี่ยครับ อินสวานะครับ โอ้ ดอกเบิดรุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกนี่หอมคักพี่น้อง เนี่ย อินสวาพี่น้องเอ้ย ดอกหอมคักครับ บ้านผู้ใดยังบ่มีนี่ โอ้ เอามาปลูกนะครับเด้อ ผมก็บ่ได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับเด้อ คันมีขยายพันธุ์ไว้ก็อยากให้เอาไปปลูกอยู่ครับเนี่ย เนี่ย ดอกเหี่ยวพี่น้อง ช่อดอกเหี่ยวแล้วครับเนี่ย ต้นอินสวาครับเนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นมักเอาขึ้นฮ้านพระนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ อินสวานะครับ นะครับ นะครับ ปลูกไว้บังแดดบังลมพี่น้องนะครับ เนี่ย บอนสีพี่น้องเอ้ย นี่บอนสีนะครับ ราคาตอนนี้ โอ้ ราคาตก ราคาตกแล้ว แต่ก่อนนี่หาซื้อกันพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่ง 50 บาท 100 ก็มีครับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นนกกระทาว่ะพี่น้องนี่ครับนี่ นกกระทาเนาะ แม่นบ่ครับนี่ฮะ นกกระทา ผมก็บ่ค่อยชำนาญเรื่องบอนสีปานใดพี่น้องเอ้ยนะครับ เนี่ย เป็นพันธุ์ดั้งเดิม พันธุ์เก่า พันธุ์แก่ อยู่บ้านเอาขึ้นกระถางไว้พี่น้องนะครับ เนี่ย นี่ก็นี่พี่น้อง โอ้ พญาช้างเผือกนะครับ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่แน่พี่น้องเอ้ย นี่ ใบออกใบใหม่ใบหยังครับเนี่ย พญาช้างเผือกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ นะครับ ครับ พญาช้างเผือก ครับ โอ้ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ครับ อากาศดี อากาศดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพร่างกายนะครับ อากาศมันสิเปลี่ยน คนสิบ่สบายช่วงนี้แหละพี่น้องนะครับ ช่วงเนี้ยนะครับ คนสิบ่สบายนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิไปถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่งอีก ก็รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สุผู้สุคนนะครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับเด้อ อ้าว ขอบคุณครับ